ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองโกเรศ ก็เจอกันการ อีกนะครับอัปเดตการสร้างทางรถไฟจุดหนึ่งทุกคนจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมากเลย เป็นจุดที่จะทำ ตอม่อของรางรถไฟประมาณ 180 ถึง 190 ตอม่อทุกคนที่จะวิ่งผ่านแม่น้ำชีมาจากนู่นนะ นู่นแหละเดี๋ยวพาขึ้นบนนี้ทุกคน จะได้เห็นไง เนี่ย ไม่ใช่ยาวเลยนะจะเป็นตอม่อจะยาวออกไปเลยทุกคน นี่ไงเขากำลังเขี่ยนี่ไง เนี่ย นู่นเหรอตอม่อไปนู่นนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเขาจะทำเป็นตอม่อยาวไปนู่นนะประมาณ180หรือ190ต้นนะทุกคน เนี่ย ตรงจุดนี้แหละ รถวิ่งกลับลงไปได้ไหมเนี่ยออกเส้นนี้ได้ไหม เนี่ย ทุกคนเนี่ย อ่ะจะพาเดินดูคนนี้หน่อยเห็นไหม เขามาปรับที่ปรับอะไรแล้วไง ก็มีสองที่ไงที่เราเจาะค้างอยู่ไง ได้ไหม ตรงนี้ก็เป็นทางรถวิ่งทุกคนนี่แหละจุดที่นี้แต่นี่แหละคือจะทำตอม่อไงเนี่ย ที่ขุดตอม่อยาวจะเชื่อมต่อเข้าหากันไงจาก ของฝั่งทางนู้นไงนั่นแหละอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำชีไง ที่ผมเคยไปอัปเดตให้คุณได้ชมกันนั่นแหละที่ว่าเขาทำเสร็จแล้วเกือบทุกตอม่อ แต่จุดนี้ก็เริ่มทำใหม่ไง ก็ระยะห่างของแต่ละตอมัน30 เมตรนะทุกคนที่ถามเขา ก็ถามข้อมูลเขาแต่วันนู้นแหละที่ได้ฟังไงวันที่ ไอ้ส่องกล้องไอ้เซอร์เวย์ทุกคนเขาบอกงั้นแหละ เดินถ่ายทุกคนได้ชมกันเดี๋ยวก็เดินกลับทุกคนนะ ผมพาเดินไปดูตรงนี้จุดนี้ก่อนเลยทุกคนเนี่ย จุดที่เราขุดเขาเจาะเขาเกาะจะเจาะ ทำเป็นตออยู่ ขุดลงไปแล้วก็ฝังไอ้ที่ว่าเหมือนที่ผมเคยถ่ายแหละทุกคน จะเป็นตอหม้อประมาณ180 ถึง 190 ต้นทุกคน มาจากนู่นแหละเคนที่ยกของอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไง ห่างกันระยะก็30 เมตรคุณ ห่างกันระยะนั้น30 เมตร นี่เป็นรถวิ่งมันวิ่งลงไปได้ไหมแค่นี้ วิ่งออกไปได้ไหม แล้วไม่ต้องย้อนกลับออกไปไง นี่ ก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะเห็นไหม วันนี้คนงานไปไหนเงียบจังเลยทุกคน <laughs> เอ้ยไม่ทำงานเหรอวันนี้ อ๋อรอเหล็กเหรอ มันเราสร้างตอหม้อเนี่ยมันกี่ตอหม้อมันร้อยกว่าหม้อตอหม้อได้ไหมจากจุดนี้ไปเนี่ย อ๋ออันนี้รอเหล็กใช่ไหม อ๋อ เนี่ย ก็ห่างนี่ไหม ถามเขาก็รอเหล็กเส้นคนไม่มีเหล็กเส้นไง ที่จะทำไงเนี่ย ถามข้อมูลเขาก็ไม่รู้นะคนงานทั่วไปครับ ถามกับพวกเที่ยว พวกกล่องสองกล้องเซอร์เวย์เนี่ยทุกคนจะรู้เรื่อง เห็นไหมเนี่ย ขุดไว้เนี่ยเห็นไหม แต่ละเสาแต่ละตัวไว้เอง ลึกนะทุกคนไม่ใช่ตื้นๆนะ เหล็กเส้นไม่มีทุกคน รอเหล็กเส้น เนี่ยจุดที่รถไฟจะวิ่งข้ามเป็นรางรถไฟวิ่งไงเนี่ยจุดนี้แหละทุกคน นี่ก็เป็นทำสัญลักษณ์ไว้ไงเนี่ย ที่จะขุดไง นะ สองข้างทางก็เป็นทุ่งนาด้วยทำนาบังทั้งนาปีด้วยนะ ที่บ้านท่าเสียวเนี่ย นะ ก็มาอัปเดตทุกคนได้ชมกันวันนี้ เนี่ยเคียนเนี่ย ปั้นจันเลยเขาเรียก เขาเรียกเคนเหรอเนาะ แต่เคนรุ่นเก่าไงไม่ใช่รุ่นใหม่ไงนี่ไง นะก็เป็นตัวรุ่นเก่านะ เป็นตัวรุ่นเก่าอยู่ไง ตัวรุ่นเก่าอยู่นะคุณ นู่นนะข้ามชีมาจากนู่นเห็นไหมมันจะมีตัวแหละคุณ ผมมาถ่ายคลิปสองคลิปแล้วมั้งเห็น ไม่คลิปฝั่งนี้เป็นคลิปแรก คลิปสองทุกคนคลิปแรกก็ยังไม่มีอะไรไงนู่น แต่ข้ามมาจากนู่นนะ เนี่ย มาที่มีเคนนะเดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นเคนเห็นไหมเขายกอะไรอยู่นู่นไกลๆนู่นนะนู่นนะ เห็นไหม ยกเหล็กยกอะไร เนี่ยข้ามแม่น้ำชีเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มาจากนู่นแหละรางรถไฟอ่ะนู่นวิ่งมาเนี่ยวิ่งข้ามมาเนี่ย วิ่งข้ามแม่น้ำชีมา ตอนนั้นก็ประมาณ100 กว่าตอน นี่เขาคงเจาะ นี่เขายังไม่มีเหล็กไง ก็คงจะไม่เจาะแล้ว มาจากนู่น นะ ออกไปนู่นแล้ว มันเจาะไปเรื่อยๆเนาะ ไอ้ รถออกวิ่งออกได้ไหม รถออกวิ่งออกได้ไหมรถยนต์เนี่ย ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อของเรียกออกบ้านท่าเสียวนะ โอเค อันนี้นะไม่เจาะวันเนี้ย ทำไมไม่เจาะวันเนี้ย เขาไม่ทำงานเหรอ อ๋อเหล็กไม่มีเหรออ๋อ ก็ทำจากฝั่งนู้นมาแล้วเนาะ <laughs> เคยไปถ่ายคลิปจากฝั่งนู้นอยู่ ไอ้ตรงสถานีเขาทำยังไง สถานีรถไฟของไอ้อำเภอเชียงขวัญเขาทำยัง อ๋อ คนละที่หน้าที่กันเนาะ อ๋อมาต่อไอ้จากตอหม้อมาจากนี่นะจาก5 กิโลนะ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ นี่ไง ก็จะเจาะห่างกัน30 เมตรระยะของต่อ30 เมตร30 เมตร30 เมตรไป โอ้เนี่ยเครนรุ่นเก่านะมันเขาเรียกปั้นจันแต่ก่อนนั้นนะเห็นไหม เนี่ย ไอ้ตัวรุ่นเก่านะไม่ใช่รุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่จะเป็นระบบอีกแบบหนึ่งไงรุ่นใหม่มันจะเป็นดีกว่านี้ไงมีตัวรุ่นเก่าอยู่แล้วเนี่ย นู่นน่ะ มาจากนู่นเห็นไหม นี่จุดนี้ตรงบ้านท่าเสียวนะทุกคน ตรงบ้านท่าเสียวนี่ก็เป็นเครื่องปั๊มดูหรือปั๊มอะไรนะปั๊มจะเป็นปั๊มอะ ปั๊มที่อัดคอนกรีตหรือเปล่านะเนี่ย คิดเอานะน่าจะเป็นตัวปั๊มอัดตัวนั้นไงอัดตัวนั้นลงไปไง อัดคอนกรีตให้แน่นไง นี่จากนี้ไปนะทุกคนโอ้ไปถึงนู่นแหละทางวัดนู่นหลังคาวัดนู่นมันจะประมาณ150 180กว่าต้นทุกคนตอหม้อ ต่อสะพานรถไอ้ต่อไอ้รางรถไฟน่ะตอหม้อจะทำเป็นตอหม้อประมาณ180 ถึง 190ต้น ตอหม้อทุกคน เอามาจากนู่นรับรวมจากนู่นมาเลยนะจากทางฝั่งนู่นมานู่นละ รวมกันมาเลยจากอำเภอเชียงขวัญมานู่นนะเนี่ยเขาจะรวมกันเลยไงวัน180 190ต้น นี่นะที่เขาถามข้อมูลคร่าวๆนะ นี่ก็จะเป็นตัวคล้ายๆตัว เขาเรียกอะไรคุณ ตัวอัดคอนกรีตแรงอัดคอนกรีตไม่ผ่านะ ก็เราเอานะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็คงจะไม่ใช่หรอกมั้งเนาะจะยกเหล็กนี่ยกอะไรลงหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ เห็นไหม ก็เคียนนึง ขยับขยื่นแล้วไงทุกคนนู่นนะนั่นน่ะใกล้ๆนั่นนะ เห็นฝั่งนู้นขยับขยื่นแล้วไง เขารอเหล็กทุกคนเหล็กเส้นหมดก็เลยทำอะไรไม่ได้ รถเคนก็ขยับขยื่นแล้วทางฝั่งนู้น รถเจาะสองเจาะแล้วรถเคน รถตัวปั้นจันนะทุกคนผมเรียกตัวรถปั้นจันนะเนาะ ก็พักอยู่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโอ้ นอนอยู่นี่แล้วทุกคน สบาย ไม่ต้องไปอะไรมากทุกคน มีแหมี ลงเบ็ดลงไหนก็ได้กินแล้วทุกคนปลาแม่น้ำชีเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าจะหาหรือไม่ใช่นั่นแหละอยู่ที่นี่สบายจะตายกลางคืนไฟก็มีใช้ด้วยไงเห็นไหมมีลง ปั่นไฟให้เรียบร้อยเลยสบาย เหมือนกับทุกคน อันนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานเหล็กไม่มีไงเหล็กพวกนี้เห็นไหมเนี่ยไม่ได้ทำงานเนี่ย รถโฟร์แมนมาแล้วสีขาว รถดูงานก็ ไปไม่ได้ครูเส้นนี้ ออกไม่ได้ ก็ยังไม่ทำเชื่อมเข้าหา ออกไม่ได้ อันนี้มันก็ยัง 180 ต้น จุดนี้ทุกคนเป็นจุดที่สำคัญจริงๆทุกคน จุดที่สำคัญที่จะทำ ตอม่อของรางรถไฟ วิ่งไปนู่นแหละทุกคน นี่คือเป็นถนนนะนี่ ถนนของไอ้ รถวิ่ง ข้างรถไฟไปทุกคน ท่านจันทร์เขาทำอะไรอยู่ไหมทุกคนไม่โกงเก่งทุกเก่งเลย นะ ท่านจันทร์ก็ หมุนอยู่นะทุกคนขยับขยื่นอยู่
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ที่ท่านจันทร์ยังขยับขยื่นอยู่เลยทุกคน หมุนแบคโฮนั่น2-3 ตัวขนดินมาบ้าน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
นี่จะไปบ้านนี้บ้านของไอ้
Every word I move so
บุงค้าได้
I got a vendetta against people who
เนี่ย บ้านบุงค้าได้
being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ซูมไป ดูดิ
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off
ไปใส่พ่อ
this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you
มันไปได้อยู่บ่ทางนี้
from the chains at last.
เขาลงเส้นไหนนี่ออก
what you got, it was built to last, yeah.
บ่มันมีถนนลงได้บ่ ต้องไปกันเรื่อยบ่ มันมีถนนลงได้กันบ่
I don't ever slow up, no I don't take shit.
อ๋อ เขาท่าเสียวได้บ่ ตรงไปเล่นบ่ อ๋อลงนี่เห็นบ่อ๋อ นี่เอา ขอบคุณนะพ่อเด้อโอ้แล้วที่นี่ มัดถ่ายคลิปไปซื้อพ่อ นี่ไงเนื้อทองไง เจอสวกน้ำแล้วตรงน้ำเห็นไหม ตรงก็เป็นน้ำไงโอ้ไกลๆหน่อย เขาเลิกงานแล้วเห็นไหมทุกคนเขาไม่มีโครงเหล็กไง เพิ่งเจาะไหมเหล็กเส้นไงเห็นไหมเหล็กเส้นมันอยู่ข้างในเห็นไหมมันต้องมีเหล็กเส้นเหล็กเส้นนะพอทำเสร็จก็มีเหล็กเส้นที่จะเป็นไอ้วงกลมอ่ะที่ว่าเป็นวงกลมอ่ะมันก็หย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงไงแล้วก็เทคอนกรีตลง
I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient,
ออกไม่ได้ไปตรงไม่ได้ต้องออกได้เส้นเดียวทุกคน ก็ต้องกลับรถออกเหมือนเดิม กลับมาทางไหนก็ไปกลับทางนั้นแหละผมนะ โอเคมาอัปเดตตรงจุดที่ของแม่น้ำชีให้ทุกคนได้ชมกันนะ เนาะงั้นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเอกผู้อีสานให้ผมสักหนึ่งช่องนะครับผม ผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้ทุกคนได้ชมกันนะทุกคน ฝั่งแม่น้ำชีนะ ฝากกดติดตามและขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเอกด้วยนะครับผม ยังไงฝากชมคลิปยาวด้วยครับผมผมก็ อัปเดตเรื่อยๆทุกคนอัปเดตลงเรื่อยๆ เพราะว่าถ่ายฝนตกฟ้าร้องผมก็มาทุกคนมาหมดแล้วผมแต่เกิดฝนตกหนักผมก็คงจะถ่ายไม่ได้แหละนะยังก็ถ่ายเหมือนเดิมครับรถถ่าย <laughs> ที่ลงคลิปตัดก่อนนะยังไงฝากกดติดตามด้วยแล้วครับผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้แล้วผมเอากราบซีนะครับผม